ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆนะคะ มาพบกับคุณครูนิวนะคะ แล้วก็คุณครูแนนนะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณครูนิวกับคุณครูแนนนะคะ มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ มาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันที่บ้านด้วยนะคะ แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรคะคุณครูแนน
อ่าคุณนิวเห็นหัวคุณแนนไหมคะ
เห็นค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
อ่าเด็กๆทางบ้านอยากทำเหมือนคุณครูแนนที่ใส่ไว้บนหัวหรือเปล่าคะอ่าอยากทำแล้ววันนี้คุณครูแนนกับคุณครูนิวก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มานำเสนอเด็กๆ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า
ที่คาดหัวแสดงอารมณ์ค่ะ
ที่คาด อ่าใช่แล้วค่ะเด็กๆทางบ้าน เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ วันนี้อุปกรณ์ก็มีหนึ่งเลย กระดาษแข็ง เด็กๆทางบ้านมีสีอะไรใช้สีนั้นนะคะอ่าสองกระดาษแข็งเช่นเดียวกันนะสีขาวนะคะ เอาไว้ทำอะไรเอ่ยคุณนิวจ๋าเอาไว้ทำอะไรจ๊ะ
เอาไว้ทำตานะคะ
อ่าเอาไว้ทำ
หรือว่า อวัยวะส่วนใดก็ได้ที่เด็กๆจะเอามาแสดงให้มันเป็นอารมณ์
อ่า
นะคะ
ค่ะคุณนิวคะต่อไปกระดาษสี สีอะไรเอ่ย
สีดำค่ะคุณครูแน
อ่าสีดำนะคะ
น
ต่อไปนั่นก็คือ
กรรไกรค่ะ
กรรไกรแต่ว่าเด็กๆใช้เด็กๆต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะอ่าต่อไปนั่นก็คือ
ระมัดระวังค่ะ กาวนั่นเองค่ะ
กาวนั่นเองนะคะ ต่อไปขาดไม่ได้เลยมีดินสอแล้วก็
ไม้บรรทัดค่ะ
ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็มีลวดด้วยเอาไว้ตกแต่งนั่นเองนะคะเดี๋ยวเด็กๆมาดูวิธีการทำกับคุณครูแนนกับคุณครูนิวได้เลย
ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเด็กๆนะคะนำไม้บรรทัดนะคะไปวางที่กระดาษสีและใช้ดินสอขีดเส้นนะคะ ขนาดความกว้างความยาวตามที่เด็กๆต้องการเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆขีดเส้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เด็กๆจะเห็นรอยดินสอใช่ไหมคะ เด็กๆหยิบกรรไกรขึ้นมาเลยค่ะ และเด็กๆก็ตัดตามรอยดินสอนั้นนะคะ ที่เด็กๆได้ขีดไว้นะคะ ระหว่างที่เด็กๆใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ และตัดไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆตัดไปให้ตรงเส้นนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆจะฝึกกล้ามเนื้อมือไปด้วยเลยนะคะ เด็กๆตัดไปจนสุดเลยนะคะ สุดเส้นที่เด็กๆนะคะ ได้ขีดไว้ เราก็จะมีอะไรคะ มีกระดาษที่ตัดเป็นเส้นยาวได้หนึ่งเส้นแล้วนะคะ เด็กๆก็วางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นำกระดาษแผ่นสีขาวที่เตรียมไว้นะคะ ขึ้นมานะคะ เด็กๆตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะคะ หรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆพับครึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะวาดอะไรคะ วาดลูกตานะคะ ลูกตามีลักษณะเป็นทรงอะไรคะ ทรงวงรีใช่ไหมคะ เด็กๆวาดตามคุณครูแนนได้เลยค่ะค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้วาดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่ามีวงรีหนึ่งวงอยู่บนกระดาษสีขาวนะคะ แต่เมื่อกี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆทำอะไรคะ พับใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นวงรีสองภาพนะคะ เด็กๆตัดกระดาษตามเส้นได้เลยค่ะ เด็กๆใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังนะคะค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆเห็นอะไรคะ วงรีสองวงใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ เด็กๆนำวงรีสองวงนะคะ วางไว้ค่ะ และนำกระดาษสีดำหรือไม่ก็สีต่างๆที่เด็กๆมีนะคะ มาวาดอะไรคะ วาดลูกตาด้านในสีดำนะคะ ตามความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆได้เลยค่ะ เด็กๆใช้ดินสอนะคะในการวาดนะคะ ดูตามคุณครูแนนเลยนะคะ ค่ะ และเด็กๆก็ใช้กรรไกรตัดตามเส้นที่วาดไว้เลยค่ะค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ตัดเสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้ยังไงคะ ได้ลูกตาสองลูกเหมือนกันนะคะ ได้ ได้วงอะไรคะ เป็นรูปอะไรคะ วงรีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆนำกาวค่ะ ใช้กาวนะคะ ติดตกแต่งลูกตาของตนเองตามจินตนาการได้เลยค่ะติดลูกตาสีดำนะคะ ลงไปบนกระดาษสีขาวนะคะ ทั้งสองรูปเลยนะคะ หากเด็กๆอยากตกแต่งลูกตาของตนเองอีกเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆนำกระดาษแผ่นสีม่วงนะคะ กับลูกตานะคะ มาติดลงไปนะคะ ใช้กาวนะคะ ใช้กาวนะคะ ปะไปที่กระดาษแผ่นสีขาวและนำไปแปะลงกระดาษแผ่นสีม่วงของครูแนนได้เลยค่ะ กระดาษสีเหล่านี้นะคะ เด็กๆอาจจะเลือกใช้ตามที่ตนเองมีที่บ้านได้เลยนะคะ อ่า คุณครูแนนนะคะ ได้ทำเสร็จไปแล้วในขั้นตอนนี้นะคะ แต่ว่าคุณครูแนนอยากตกแต่งเพิ่มเติม คุณครูแนนก็มีลวดนะคะ กำมะหยี่นะคะ คุณครูแนนก็จะตกแต่งไป ถ้าเด็กๆมีเศษวัสดุหรืออุปกรณ์ต่างๆที่บ้านนะคะ เด็กๆก็นำมาตกแต่งได้เหมือนครูแนนเลยนะคะ ค่ะ คุณครูแนนทำการม้วนเส้นนะคะ ม้วนลวดนะคะ ลวดเส้น ค่ะ เด็กๆขดลวดตามที่เด็กๆต้องการได้เลยนะคะ ดูตัวอย่างจากคุณครูแนนได้เลยค่ะ หลังจากที่ขดลวดเป็นลวดลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็นำลวดนะคะ ไปติดด้านหลังลูกตาที่เด็กๆได้ทำไว้เลยค่ะ ใช้เป็นสกอตเทปนะคะ จะได้ทนนะคะ ติดทนนานนะคะ เด็กๆก็ติดลวดลงไป แล้วก็ตกแต่งตามความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็จะได้ที่คาดหัวแสดงอารมณ์ของเด็กๆนะคะ ตามภาพที่เห็นนี้นั่นเลย แต่ว่า เอ๊ะ จะทำยังไงถึงจะเอาไปใส่หัวได้นะคะ ไปคาดหัวได้ เด็กๆก็นำเอาที่คาดหัวนะคะ มาประกบกันนะคะ แล้วก็ใช้กาวนะคะ ติด ให้แข็งแรงเลยนะคะ หากถ้ากาวไม่อยู่นะคะ ในขั้นตอนนี้ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเด็กๆได้นะคะ โดยการใช้แม็กนะคะ เย็บเข้าไปแล้วก็นำสกอตเทปปิดบนแม็กด้วยนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายขณะสวมใส่ค่ะ ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ที่คาดผมอะไรคะ ที่คาดหัวของเด็กๆนั่นเองที่แสดงอารมณ์ ค่ะ หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ ที่คาดหัวแสดงอารมณ์ต่างๆนั่นเองจากฝีมือเด็กๆเลยนะคะ แล้วเด็กๆก็นำมาใส่ที่ศีรษะของตัวเองนะคะ
นี่ของคุณครูแนนก็มีแล้วค่ะคุณนิว
อ่าทีนี้คุณนิวก็มี คุณครูแนนก็มี และเด็กๆนะคะ อย่าลืมทำกันนะคะ แล้วก็
ส่งรูปมาให้คุณครูได้รับชมบ้างนะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณครูแนนกับคุณครูนิวก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ